โอ๊ย ทำไมมัน มันจะลงมาหาเราไหมเนี่ย มันทิ้งอะไรอ่ะ เอาใจช่วยเจ้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทำไมเจ้าต้องมาทำอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เราตื่นมาในห้องงั้นเหรอ อืม แล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ และอันนี้ล่ะ อ๋อ ย่อ ยืน เปิดได้ไหม ทุกคน ตกใจ โอ้ย ตกใจอ่ะ มันบอกว่าเราต้องออกไปจากบ้านนะคะ have to leave a house นะคะ โอ้ย ฉันจะออกไปยังไงเนี่ย เปิดไม่ได้ ไม่กล้าเปิดประตู โอ๊ย กลัว กลัวจริงๆนะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ประตูมัน โอเค ตอนนี้เราหลบอยู่ใต้เตียงนะคะ ทำไมต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย มันเปิดประตูออกมาแล้วอะ แต่ดูเหมือนว่า ยังไม่มีใครมานะคะ มันแค่เกม มันแค่เกมอย่าตกใจ โอ้ย เมื่อกี้แบบตกใจมากอะ โอเค เราจะออกไปก่อน แล้วเสียงคึกคักคึกคักอยู่จากไหนเนี่ย โอ้ โอเค เฮ้ย ไม่กล้าออกไป มันบอกว่าต้องรีบหนีออกจากบ้าน ต้องรีบหนีออกจากบ้าน ทางบ้านก็ต้องลงบันไดใช่ไหม ลงบันไดสิ เหมือนว่ามีสายสิญจน์ด้วยนะคะ อะไรตก แล้ว แล้วทาง ทางออกจากบ้านอยู่ไหน เปิดสิ เร็วเร็ว Need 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 the master key ปะ โอ๊ย แล้ว กุญแจอยู่ไหนเนี่ย เราลองดูค่ะ สิ มีกุญแจไหม ทุกคนเจ้ากลัวคนในบ้านตื่น โอ้ยหัวใจจะวาย หัวใจจะวายทุกคน โอ้ย หัวใจจะวายจริงๆนะ คือมันมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะ Where are you? อุ้ยกลัว อุ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ เราจะต้องไม่กรีด อืม มันขึ้นมาแล้ว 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 หลบใต้เตียงก่อน มันจะได้หาเราไม่เจอนะคะ
I see you.
โอ้ย ไม่กล้าออกไปอ่ะ โอ้ยอยากขมวดคิ้ว โอ้ยเครียดเลยเนี่ย เครียดเลยเนี่ย โอ้ย ไม่กล้าออกไปอ่ะ มันก็แค่เกมใจเย็น มันแค่เกม มันแค่เกม นั่นไงหัวมันมาแล้ว มาสิ จะปิดประตูให้ ไม่ให้มา ปิดประตู <laughs> ปิดประตูใส่มัน เฮ้ย มันเปิดประตูเข้ามาได้ นึกว่ามันเปิดประตูไม่เป็น
Do you want to play hide and seek? <laughs>
มันหัวเราะนะคะ แล้วมันก็บอกว่า เธออยากจะเล่นซ่อนแอบเหรอ สรุปจะออกจากบ้านได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ไม่ไหวเลย โอ้ เราออกมาแล้วนะคะ กลัว โอ้ ไม่ไหวเลย นั่นไงมันมองอยู่นั่นน่ะ <gasps> มันมาอีกแล้ว เออ มันตามมาอีกแล้วอ่ะ ออกจากบ้านไม่ได้เลยอ่ะ แล้วเจ้าจะทำยังไงเนี่ย ออกไปไม่ได้ มันจะลงมาหาเราไหมเนี่ย มันทิ้งอะไรอ่ะ ถ้าเราออกไปโดนอันนี้เราจะตายปะ คือประเด็นคือเมื่อไหร่จะออกจากห้องสักทีเนี่ย โอ้ลีลา เดินโคตรช้า ออกไปดิ เออ โอเค มันออกไปแล้วนะคะ และดูเหมือนว่าจะเปิดประตูห้องอื่นนะ ถ้าเราออกไปแปลว่า เราจะต้องไม่โดนไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ตอนเราอยู่ใต้เตียงเราก็ขยับไม่ได้ โอเค แปลว่าเราห้ามโดนไอ้ตัวนี้นะคะ โอเค เราจะต้อง ออกไปให้ได้ ออกไป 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 เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นนะคะ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน โอ๊ย แล้ว ไหนกุญแจ โอ้ยอย่าตกใจกลัว โอ๊ย ทำไมมัน โอ๊ย หัวใจจะวายอ่ะคนดู ไม่ไหวเลย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ มันเข้าเสียงประตูที่ไหน โอ้ยหัวใจจะวายอ่ะ โอ๊ย ไม่กล้าออกไป ประตูขยับเฉย เอาใจช่วยเจ้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทำไมเจ้าต้องมาทำอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย ไม่นะ เขาบอกวันที่ห้านะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ เฮ้ยขอให้วันสุดท้ายจริงๆเหอะ จะช็อกตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่อยากออกไปไหนเลย มา วันที่ห้าแล้วทุกคน สู้ๆ
Do you want to play hide and seek?
ลงไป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 
<laughs>
โอ้ย